สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทางช่องบ่าวอีสาน แชนแนล ก็สิมาเว้าในเรื่องราวของส่วนประกอบของดอกลำโพงนะครับ ซึ่งหลายคลิปแล้วนะครับที่เฮ็ดเกี่ยวกับดอกลำโพงนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็เลยสิมาเว้าในเรื่องราวของส่วนประกอบของดอกลำโพงนะครับ ครับสำหรับส่วนประกอบของดอกลำโพงนะครับก็มีนำกันอยู่ 6 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ซึ่งแต่ละส่วนนั้นสิมีรายละเอียดเป็นจังไดนะครับก็ติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับผม ครับสำหรับส่วนประกอบของดอกลำโพงส่วนที่1นะครับ นั่นก็คือโครงของดอกลำโพง สำหรับโครงของดอกลำโพงนะครับก็มีนำกันอยู่ 3 แบบเนาะพี่น้อง ก็มีโครงเหล็กโครงอลูมิเนียม และก็โครงพลาสติกนะครับ สำหรับโครงทั้ง 3 แบบนี้นะครับก็เน้นด้วยความแข็งแรง ของโครงดอกลำโพงนะครับ เพื่อสิให้ได้ส่วนประกอบของลำโพงอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเนาะพี่น้อง เมื่อเวลาทำงานของดอกลำโพงนะครับก็จะบ่ได้เกิดการผิดเพี้ยนของ การทำงานของดอกลำโพงแต่อย่างใดเนาะพี่น้อง ส่วนประกอบที่2นะครับนั่นก็คือ กรวยดอกลำโพงนะครับ สำหรับกรวยดอกลำโพงนะครับก็ แบ่งออกเป็น2แบบเนาะพี่น้อง ก็มีแบบแข็งกับแบบอ่อนนะครับสำหรับ กรวยของดอกลำโพง แล้วก็เป็นตัวที่ทำหน้าที่ตัวกำเนิดเสียงนะครับ เมื่อมีสัญญาณเข้ามานะครับ อาจจะทำให้กรวยของดอกลำโพงนั้นเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นลงนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีการบีบอัดตัวของอากาศรอบๆของกรวยดอกลำโพงนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดเสียงขึ้น สำหรับเสียงที่เกิดจากกรวยดอกลำโพงนั้นนะครับ สิเป็นเสียงแบบจังใดนะครับนั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับ ชนิดของกระดาษนะครับที่มาทำกรวยดอกลำโพงเนาะพี่น้อง ว่าสิมีความแข็งหรือว่าความนุ่มนะครับ ส่วนประกอบที่3นะครับนั่นก็คือขอบยึดกรวยนะครับ สำหรับขอบยึดกรวยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ มีความสำคัญในเรื่องของน้ำเสียงนะครับ เป็นตัวที่มีความยืดหยุ่นนะครับสามารถขยับขึ้นลงได้ แล้วก็เป็นตัวที่ซอยในเรื่องของการสั่นสะเทือนของกรวยดอกลำโพงเนาะพี่น้อง แล้วก็มีผลในเรื่องของน้ำเสียงนำนะครับ สำหรับขอบของกรวยดอกลำโพงนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่ามีหลายแบบเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเลือกสรรเอาแล้วแต่พี่น้องสิมักขอบแบบใดนะครับ แต่ละขอบแต่ละแบบนะครับก็ถือว่าให้น้ำเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนประกอบที่ 4 นะครับนั่นคือสไปเดอร์ สำหรับสไปเดอร์นะครับก็มีความยืดหยุ่นนะครับ ทำหน้าที่เป็นตัวยึดจับกรวย และก็วอยคอยให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในเวลาทำงานนะครับ แล้วก็มีความสำคัญหลายนะครับสำหรับย่านความถี่เสียงที่มีความถี่ต่ำนะครับ ซึ่งสไปเดอร์นี่นะครับก็จะเป็นตัวกำหนดขอบเขตการเคลื่อนที่ของกรวย และก็วอยคอยนะครับ ว่าสิให้สามารถทำงาน เคลื่อนที่ได้หลายหรือว่าได้น้อยเท่าใดนะครับ สำหรับสไปเดอร์ในซุมื้อนี้นะครับก็มี แบบชั้นหนึ่งแล้วก็แบบสองชั้นนะครับสำหรับดอกลำโพงกลางแจ้งนะครับ หรือว่าสิเป็นดอกลำโพงรถยนต์ก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ให้กำเนิดน้ำเสียงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญ บ่แพ้กันเลยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนประกอบที่ 5 นะครับ สำหรับส่วนประกอบที่ 5 นะครับนั่นก็คือวอยคอยนะครับ สำหรับวอยคอยนี่ก็เป็นส่วนประกอบที่ ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ ในของการกำเนิดเสียงเนาะพี่น้อง ซึ่งมีลักษณะเป็นแท่งทรงกระบอกนะครับ ทำหน้าที่คล้ายกับลูกสูบของรถยนต์นั่นล่ะพี่น้องนะครับ สำหรับวอยคอยนะครับเมื่อมีสัญญาณไฟฟ้าเข้ามานะครับ ก็จะทำให้เกิดการขยับตัว ขึ้นลงของวอยคอยนะครับ แล้วตัววอยคอยนี่นะครับก็จะเป็นตัวที่ไปดันให้กรวยวอยคอยขยับตัวนะครับแล้วก็เกิดเสียงขึ้นมาในที่สุดเนาะพี่น้อง สำหรับวอยคอยของดอกลำโพงกลางแจ้งนะครับก็ถือว่ามีหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ขนาดเล็กนะครับไปจนถึงขนาดใหญ่เนาะพี่น้อง สำหรับวอยก็ถือว่ามีพันนอกพันในก็1ชั้น2ชั้น4ชั้นก็เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่ามีหลายแบบเนาะพี่น้องสำหรับการ พัฒนาวอยคอยของดอกลำโพงในซุมื้อนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นส่วนประกอบที่ 6 ส่วนประกอบสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือแม่เหล็กแหละเนาะพี่น้อง สำหรับแม่เหล็กนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญ บ่น้อยไปกว่าวอยคอยคือกันนะครับในเรื่องของการกำเนิดเสียงนะครับ สำหรับแม่เหล็กนะครับก็เป็นตัวที่ทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กนะครับเพื่อจะไปตัดกับสนามแม่เหล็กที่เกิดจากวอยคอย สำหรับการสร้างสนามแม่เหล็กมาตัดกันนะครับ ก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ทำให้วอยคอยล์เกิดการขยับตัวนะครับ แล้วก็จะเกิดเสียงขึ้นมานั่นล่ะพี่น้อง ส่วนน้ำเสียงนะครับที่จะเป็นแบบใดนั่นนะครับ ก็สิขึ้นอยู่กับความเข้มของแม่เหล็กคือกันนะครับ สำหรับแม่เหล็กที่มีความเข้มหลายนะครับ ก็สิทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมาหลายนะครับ ส่วนเม็ดดอกลำโพงที่มีแม่เหล็กความเข้มหน่อยนะครับ ก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่หน่อยคือกันนะครับ สำหรับดอกลำโพงซุมื้อนี้นะครับ ก็มีแม่เหล็ก 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้นนะครับ ก็ถือว่ามีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนกันมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับแม่เหล็ก ครับ สำหรับเรื่องราวของส่วนประกอบของดอกลำโพงนะครับ ก็ถือว่าแยกแยะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันในส่วนประกอบ องค์ประกอบใหญ่ๆ ของดอกลำโพงนะครับ ซึ่งดอกลำโพงนั้นก็มีส่วนประกอบอยู่หลายอย่างนะครับ ซึ่งกับผมก็บ่ได้ไปเว้าถึงหมดเนาะพี่น้อง ก็จะเว้าถึงแต่เรื่องประกอบส่วนใหญ่ๆ หกข้อนะครับ หกตัวนะครับ ที่เป็นส่วนที่สำคัญของดอกลำโพงเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับเรื่องราวขององค์ประกอบของดอกลำโพงในมื้อนี้นะครับ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่มีความสงสัย หรือว่าอยากเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ ก็สามารถพิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทางคอมเมนต์เด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวกับผมบ่าวอีสานแชนแนลก็สิเข้าไปอ่านนะครับ แล้วก็สิเข้าไปตอบสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ สำหรับพี่น้องที่เพิ่มเติมข้อมูลนั่นนะครับ ผมก็จะเก็บรวบรวมไว้นะครับ เพื่อสินำเสนอในคลิปวิดีโอต่อไปเนาะพี่น้อง ครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลาย ให้พี่น้องบ่าวอีสานแชนแนลอยู่ดีสำบายสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ